One, two, three, come on!
Come on, come on.
Feyroon channel นี่นะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Feyroon channel วันนี้นะคะทุกคนเฟิร์นจะพาทุกคนไปตักบาตรกันนะคะ ทุกคนจะเป็นไงไปรอชมกันเลยค่ะ สวัสดีไอ้เพื่อนยาก สวัสดีไอ้เพื่อนยากเฮ้ย ว่าไงไอ้เพื่อนยากอ้าวไอ้เพื่อนยากอีกตัวโอ้โห ไอ้เพื่อนยากก็สองตัวสวัสดีครับ ไอ้เพื่อน อย่าเหี่ยว เอ้ย ไปกันดีกว่า ไปค่ะ
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะคะทุกคนเราก็จะเตรียมอาหารแห้งของเราที่จะไปใส่บาตรไปหน้าบ้านกันเลยค่ะ
ก็ไม่ต้องวิ่งสิ
กิจกรรมนี้จะมีทุกปีนะคะทุกคน เป็นกิจกรรมตักบาตรวันพ่อค่ะ ตอน 6:30 จะมีการเลี้ยงพระที่บ้านผู้ใหญ่ค่ะ และหลังจากนั้นตอน 7 โมงก็จะมาเริ่มตักบาตรกันที่หน้าบ้านของเฟิร์นนี่แหละค่ะ ชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันนะคะ มันเหมือนวันรวมญาติอะไรประมาณนั้นเลยค่ะทุกคน <laughs> ก็จะมีชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านนะคะ เขาก็จะเตรียมของมาตักบาตรกัน ใครมีลูกหลานวันนี้นะคะ ก็จะ เปิดตัวมารวมๆกันแล้วก็โชว์ลูกหลานกันน่ารักกรุบๆ บอกเลยว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากมาก บอกเลยนะคะว่าตอนนี้คือเช้ามากๆค่ะทุกคน แล้วเริ่มจาก 7 โมงพระก็มาค่ะ หลังจากที่เราตักบาตรเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะมาฟังพระกันค่ะ พระก็จะให้พรเรา และก่อนที่จะแยกย้ายเราก็จะถ่ายรูปรวมกัน เห็นไหมคะทุกคนนี่คือคนในหมู่บ้านมารวมกันหมดเลย ว่าวันนี้ก็จะเป็นวันดีนะคะทุกคนที่จะรวมทุกคนในเกือบในหมู่บ้านเลยนะคะที่จะมารวมตัวกันนะคะ ตั้งแต่ลูกเด็กเล็กแดงจนถึงผู้ใหญ่นะคะ มาหมดเลยค่ะทุกคนหลังจากนั้นเราก็จะแยกย้ายกันกลับค่ะ
ไม่เป็นไรหนูยังแต่งรูปไม่เสร็จ
และตอนนี้นะคะก็คือตอน 7:30ค่ะทุกคน เราก็จะไปเก็บไข่กันค่ะทุกคน เก็บไข่บ้านเฟิร์นนะคะ ก็จะลงเรือไปจ้า <laughs> ต้องพายเรือไปเก็บไข่นะคะ
หิวอะสิ
ไม่กินหรอกเช้าไม่ค่อยกินแล้ว
ปลา ยังไงหนึ่งตัว โอ้ย
โอ้ยเนี่ยหนูก็มากิน หมดเกลี้ยงเลยแล้วแถมขี้ไว้ในเรือด้วย
โอ้ย โอ้ยหนูเจอแม่หนูเจอเยอะ
เยอะไหม
เยอะฮะ เอียว อุ้ยแม่เยอะ โอ้โห โอ้ย อย่า เป็ดวันเนี้ย โอ้ย แม่ที่ตักหรือแม่ไป
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าอยากดูอะไร คอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างได้เลยนะคะ